มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผม หมดปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้ หรือเติมแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่า ติดต่อตามรูปที่แสดงหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ รีบเติมแล้วก็มาตีบอสรุ่น Shiny ด้วยกันนะครับ
เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับผมวันนี้เราจะมาตีบอสแก๊ง Rocket นะครับ ซึ่งบอสแก๊ง Rocket ตอนนี้นะครับเขาใช้มอนชุดใหม่นะครับผมก็เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับแต่วันนี้นะเราไม่ได้มาตีท่านซาคากินะครับผมเราจะมาคุยถึงบอสทั้ง สาม คนนะทั้งคลิปอัลโลแล้วก็เซียร่านะผมพี่เบิ้มเจ๊ใหญ่แล้วก็เด็กเนิร์ดนะครับผมนะมาเริ่มตัวแรกกันเลยครับผมโอเคครับผมมาเริ่มกันที่พี่เบิ้มนะฮะหรือว่าคลิปนะครับผมก็มอนตัวแรกของเขาตอนนี้เป็น C dot นะฮะแล้วก็มอนตัวที่สองที่สามนะครับก็เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับณปัจจุบันนะครับมอนที่คลิปมีโอกาสใช้ก็มีประมาณนี้นะครับผมลองดูนะโอเคตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวเดิมเสมอนะครับผมส่วนตัวที่สองที่สามก็จะสุ่มนะโอเคเราเริ่มเลยนะฮะตัวแรกเนี่ยเป็น C dot รู้สึกจะเป็นธาตุพืชใช่ไหมครับโอเคมา C dot นี่สู้ไม่ยากนะครับผมแทบจะไม่ต้องใช้ ulti เลยนะฮะขนาดเราตัวที่ไม่ชนะธาตุมานะยังตีสบายๆเลยนะครับผมแต่เราใช้ธาตุไฟก็อาจจะไม่ต้องใช้โล่นะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าไม่น่ายากนะน่าจะสู้สบายๆอยู่นะครับจะดูอีกทีนะครับผม โอเคนะฮะตัวแรกเรียบร้อยไปนะครับผมเรายังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายนะครับผม ทุกคนสังเกตไหมว่าท่าซ้ายมันโหลดเร็วกว่าท่าขวานะครับผมนะดังนั้นถ้าเราจะเผาเกาะเขานะครับก็ใช้ท่าซ้ายก่อนนะถ้าเรามีสองท่านะนะครับผมสังเกตดูแล้วกันนะครับว่าท่าไหนของเรามันโหลดเร็วกว่านะก็ให้ใช้ท่านั้นก่อนนะครับเพื่อเผาเกาะนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม คือบางทีท่าซ้ายเราก็อาจจะช้ากว่าแหละเออแล้วแต่คนเปิดท่า <laughs> พอดีผมเปิดไว้แบบนี้นะครับผม โอเค เมื่อเราเผาเกาะเสร็จแล้วให้ตีฟรีๆก่อนนะทุกคน โอเคเราใช้ Dynamic Punch นะ จริงๆอันนี้ใช้ท่าซ้ายก็ตายนะผมว่านะครับ เออผมควรเก็บไอ้สี่แขนไว้ด้วยนะเนี่ยจริงๆถ้าตัวสุดท้ายก็เป็น God เนี่ยเราจะล้มเขาง่ายมากเลยนะครับ อ่าเป็น God จริงๆด้วยครับผมทีเดียวน่าจะตายอยู่นะครับเพราะว่าแพ้คูณสองใช่ไหมแพ้ต่อสู้นะฮะโอเคนะครับผมตัวแรกประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครเจอตัวอะไรก็ลองประยุกต์ใช้เอาเองนะฮะแต่ว่าตัวที่สองเนี่ยเขามีโอกาส เป็นธาตุต่อสู้ทั้งสองตัวนะทุกคนผมเลยเอามิวทูมาสำรองนะครับผมแต่อันนี้ก็สี่แขนมาหมดเลยนะ <laughs> โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับพี่เบิ้มนะก็ลองประยุกต์ดูแล้วกันนะครับผมผมคิดว่าควรจะมีตัวแรกก็คือตัวต่อสู้เนาะนะฮะแล้วก็ตัวที่สองที่ควรจะมีคือมีตัวพลังจิตติดมาสักตัวก็ดีนะครับเผื่อตัวที่สองเขาเป็นตัวต่อสู้นะแต่พอดีผมโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยเจอไอ้แครปนะครับผม โอเคจับซีดอทกันไม่ได้ shiny เลย ตัวนี้เหมือนจะมี shiny มาแล้วใช่ไหมฮะผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับผมผมมี shiny อย่างละตัวก็มันก็พอแล้วอะ <laughs> ไม่ต้องล่าเยอะขนาดว่าต้องได้ shiny Shadow ทุกตัวด้วยนะครับมันไม่ไหวอะเอาเป็นแบบฟลุกได้แล้วกันเนาะทีนี้ผมเซร่านะฮะตัวแรกเป็นเจ้าแมวสเนียเซลนะฮะก็ส่วนตัวอื่นเนี่ยมีความหลากหลายมากๆแล้วผมตามภาพที่ขึ้นให้ดูนะก็ผมจะใช้เป็นสี่แขนเหมือนเดิมนะแล้วก็ใช้ชุดนี้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะพอสู้ได้นะครับตัวแรกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับด้วยความที่น้องเป็นธาตุน้ำแข็งกับมืดเนี่ยโดนไคลิกี้ตีแป๊บเดียวตายเลยครับผมใช้ท่าต่อสู้ตีเลยนะผมแมวตัวแรกนี่น่าจะสบายๆไม่โดนท่าเขาด้วยนะครับคิดว่านะ ไม่โดนท่าชาร์จด้วยเห็นไหมสามารถเก็บเก็บได้สบายๆนะโอ้ Fairy ครับผมงานหยาบเลยทุกคน ตีไม่เข้าครับ เอ่อรู้สึกจะแพ้แล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ทุกคนผมว่าใช้ท่าหินได้คีคือตายแล้วครับผมไคริกี้เรานะฮะ อาจจะแพ้นะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าตัวผมที่เอามาเนี่ยไม่มีตัวไหนชนะ Fairy เลยมั้ยฮะ กิราดอสก็ไม่ชนะนะทุกคน ก๊อตนี่มืดมันไม่ได้ชนะ Fairy ใช่ไหมมืดมันแพ้ Fairy ใช่ไหมฮะ หรือว่าจะเอามาท่าปลาหินเดีย เอาน้ำมายังคุ้มกว่าเลยทุกคน โหท่ามืดเหมือนกันครับผมแต่ไม่เป็นไรโอ้โหตีแรงมากครับ <laughs> โอ้โหแรงมาก ไม่ได้ออกท่าทุกคนแพ้ เนี่ยครับผมก๊อตมันตีไม่เข้าเลยครับผม มืดมันไม่เข้า Fairy นะแล้วเขาตีเราแรงมากนะครับผมว่าผมแพ้แล้วฮะไม่ต้องฝืนแล้วครับผม แม่เจ้าแพ้เซล่า เนี่ยครับผมเอาตัวมาไม่ดีก็คือจบอย่างนี้นะฮะ <laughs> ที่ผมจะให้ตายหมดเพราะว่าพอดียาเติมเลือดผมหมดเว้ยแต่ว่ายาชุบแบบ Max Revive ผมมีเยอะผมจะได้เอาไปใช้ Max Revive เนี่ยฮะก็เลยปล่อยให้มันตายไปเลยดีกว่านะครับผม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง rematch นะฮะมันไม่ได้หนีไปไหนนะครับโอเคขอใช้ Max Revive แทนนะครับโอเคเรารู้สองตัวแล้วทุกคนเราก็สามารถเล่นได้มากขึ้นแล้วถูกไหมฮะรอบนี้เขาไม่ได้พกฟูดินมาทุกคนกันเป็นธาตุน้ำไหมถ้าเขาเป็นธาตุน้ำเนี่ยหรือจะเอาต่อสู้อีกตัวดีฮะเอางี้แล้วกันนะฮะโอเคตัวแรกนะฮะเหมือนเดิมนะ easy นะครับผม มันง่ายมากเลยแต่ผมว่าผมจะต้องเปลี่ยนตัวออกทุกคน ไม่คุ้มในการโดนตีเลยอะ โอเค เราใช้ท่าสองทีเหมือนเดิมเพื่อเผาเกาะเขานะครับแล้วเก็บไว้ดีกว่านะครับผม ใช้ iframe animation นะครับผม เออ ระหว่างเราปล่อยท่านี้ทุกคนมันจะมีแบบ delay นิดนึงอ่ะก่อนที่เขาจะสั่งมอนตีเราต่อครับผมเป็นช่วงที่เราสามารถตีฟรีได้นะโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวออกนะเอาเมทากอสเข้ามาดีกว่านะครับผม น่าจะ work ที่สุดแล้วนะผมว่าตีสักสองทีหนึ่งสองเก็บมานะฮะนี่ไงครับผมใช้เมทากอสดีกว่านะฮะเอาเหล็กตีนะครับผม ถึงแม้ว่าเขาจะตีเราไม่เข้าแต่เขาตีแรงมากเลยทุกคนโอเคถ้าออกไวมากนะครับผมท่านี้นะฮะ ท่าโคตรดีนะครับผมเมทากอสท่านี้คือสุดมากแล้วทุกคนในท่าเหล็กคือเก่งมากนะครับผม โอเคตัวสุดท้ายโอ้งานเข้าแล้วทุกคนใช้หินจะดีมากนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วครับผม อันนี้ใช้หินจะคูณสองใช่ไหมครับ ไม่ใช่สิ หินตีเข้าเฉยๆนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้คูณสองใช่ไหมฮะ เพราะหินไม่ได้ตีมืดแรงนะครับผม โอเค หินตีไฟแรงนะฮะ โอ้โหโดนตีอ่ะทุกคนถ้าออกนะฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้เคยกันเลยไง ก็โอเคอยู่นะครับผมเซตนี้ถือว่าโอเคมากนะครับผม โอเคฮะก็ลองดูนะครับผมว่าใครเจอตัวอะไรก็ลองประยุกต์ดูนะตัวมันค่อนข้างหลากหลายนะทุกคนแพ้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับแพ้เราก็ได้รู้ไงว่าเขาใช้ตัวอะไรบ้างรอบหน้าเราก็เข้ามาแก้มือใหม่นะฮะแต่ก็อาจจะเปลืองยาชุบยาอะไรนิดหน่อยนะครับผมนะประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตี Rocket หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีเยอะสี่ตัวแล้วเนี่ยผมหายแค่สองตัวมันก็ได้เป็นหกใบแล้วอะไม่ต้องเติมเงินซื้อนะฮะตามนั้นแล้วกันเนาะสักครู่หนึ่งนะครับใช้นี่มาลุ้นสิใช้ แต่ตัวนี้มีแล้วอะแมวนี่มีโคตรเยอะเลยนะไชนี่เนี่ย <laughs> ไปละ มาทุกคนตัวสุดท้ายครับโอ้ยร้อนจนจะไหม้แล้วเนี่ย <laughs> อัลโลนะครับผมเด็กเดินของเรานะครับอัลโลเนี่ยโปเกมอนคือตามนี้นะครับผมตามที่ขึ้นให้ดูนะฮะผมว่าเป็นบอสที่สู้ง่ายที่สุดตอนนี้นะครับสังเกตว่ามอนแทบทุกตัวของเขาเนี่ยแพ้ไฟนะทุกคนเอาตัวที่ชนะธาตุบินไปตัวหนึ่งนะเผื่อตัวที่สองครับชูแบทร่างสามนะครับผมนอกนั้นก็เอาไฟไปนะครับผมไฟนี่สำคัญมากนะฮะดูสู้ง่ายสุดเลยนะทุกคนอ่ารอบนี้เอาตัวนี้ไปแล้วกันนะตัวที่ชนะบินตัวนั้นเราเอาใครไปดีนะน้ำแข็งนี่ดีกว่านะครับ โอเคตามนี้นะผมตัวแรกมอร์โฟมมอร์ฟีนนะฮะ ตัวสู้ง่ายนะครับผม แต่ว่าเอนเต้เราท่าช้านะผมว่าเราน่าจะโดน ulti เขารอบนึงนะอาจจะต้องกางโล่นะครับคิดว่านะ แต่เราต้องเหลือตัวธาตุไฟด้วยนะครับผมผมว่าผมใช้ฮีทานที่เอามานี่น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับ คิดว่ารอบเดียวน่าจะชนะนะครับ โอ้โหจริงๆผมใช้ท่าไปได้นะทุกคนเราใช้ท่าไปได้ครับผมเพราะยังไงเราก็ต้องเปิดให้เขาใช้การ์ดอยู่แล้วผมเราใช้ได้นะทุกคนเมื่อกี้ผมควรจะใช้ท่านะ เออพลาดเองอะจะได้ไม่ต้องเสียโล่ฟรีนะครับผมอ้าวเวรกรรม โอเคเวรกรรมเลยทุกคนต้องใช้ต่อสู้เข้าสู้นะครับผมเป็นธาตุ normal ไง ไม่ได้พกมาเลยถ้าผมพกไคลิกี้มาก็ดีทุกคนแต่ไม่เป็นไรฮะ เราตีไปสองทีนี่คือ damage โคตรบู๊เลยทุกคน ผมว่าทีเดียวน่าจะตายเหมือนกันนะฮะ โอเคเราเหลือโล่ไว้อันหนึ่งนะครับผม ตัวสุดท้ายส่วนมากก็จะเป็นไอ้สกายเซอร์อะถ้าฮัตซัมอะนะฮะ ส่วนมากนะ มอนคู่บุญเขานะครับอ้าวไม่ใช่ว่ะรอบนี้นะฮะ ลาเฟเซียป่ะชื่ออะไรนะ โอเคโหเอนเต้เหมาหมดไว้เอนเต้เหมาหมด <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับผมเอาไชนี่มาสิ เอาไชนี่ตัวนี้มาสิ ผมมีไหมไงยังไม่มีไหมครับผมโอเคผมก็คิดว่าพอจะเป็นไกด์ให้ทุกคนในการสู้แก๊ง Rocket ตอนนี้ได้แล้วผมนั่นแหละฮะก็คิดว่าพวก mini boss แก๊ง Rocket นะครับผมสามคนนี้ก็จะใช้มอนตัวนี้อยู่นะผมก็ลองดูนะฮะส่วนซากากิก็น่าจะไม่ยากเกินไปนะผมนะตัวแรกเป็นเปอร์เซียสเสมอใช่ไหมตัวสุดท้ายเป็นมอนเทพเสมอนะมีตัวกลางตัวเดียวเองที่เราจะสับสนนะลองลองสู้ดูก็ได้นะผมนะโอเคตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับผมที่สนับสนุนช่องเรามานะครับผมใครต้องการจะสมัครนะอยากสนับสนุนช่องเรานะให้ทำคลิปได้มากขึ้นนู่นนี่นั่นได้มากขึ้นนะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยนะจะขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมใครที่จะสมัครมา support เรานะครับผมและวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดี เจอกันคลิปหน้า